Right
โอ้จุงกะแมวบางโปกรุบกรุบเคลียเด้อจ้า ปากกา ชื่อกระบาลติได้
ไง
เอ
ไง้นี่ไง
ย สวัสดีพี่น้องปองปายพี่น้องแสมสายสุคู่สุคน
จำเรียบตัว
น่าจำสบันจี้ใจจะนี้ ขึ้นโกย
ก็โน่นโน่น
บ้าน
โมอัดเลย
ทลายไปอีกแล้วนั่นไงทลายไปอีกแล้ว
เด็กขึ้นโกยอัดขึ้นโกยมาบอกពីក្រោយក៏អាត់ពីក្រោយនោះក៏ เดิน
เตมาอันนี้จะจักไหม
มันมันต้องไปถึงตรงนั้นน่ะจวดเห็นไหมที่มันพังอ่ะเห็นไหมที่เขาปักหลักไว้น่ะ เห็นไหมนั่นน่ะถ้ามองน่ะเห็นอะไรเห็นหลักที่เขาปักไหม
ไหน
ข้างล่างไงนี่น่ะข้างล่างติด
ไหน
ติดริมเนี่ยน่ะ
ที่มันจะไหลน่ะนะ
เออ
นู่ปากอ้อนู่นน่ะ
เอากันนี่บอพูดถึงตรงนี้นะ เออ
ไอ้ซิ่งกับตัวอย่างนั้นเหรอ
นี่
จะก้อยจอน ไอ้ปอดูยาไอ้เบอร์หน่อยเบอร์ดูอยู่นู่นแต่ เราไปพินได้แล้วกูนี่
เพราะว่ามันมันหักไปจนถึงนู่นไงแล้ว ถ้าไม่โกยไปถึงนู่นแล้วแล้วไอ้ตรงที่
ก็มันพินใจเพื่อได้ได้สุมัน
เออไอ้ตรงหักจะไปยังไงล่ะลูก
แล้วพินหน่อย
โอ้ยได้เลย
อับดาวได้จ้าหน่อย
ได้จะแต่กลัวเลยกลัวเลย
ก็ก็บอกพี่บีพี่บี
ไอ้ก็พินใจเนาะ
ช่วย
มันเอาไปจี้ได้ตรงมาไปเดินไอ้พินมา
ไป ใช้ใช้สูตรพี่พึ่งแหละพี่พี่พึ่งบอกไปว่างี้ไป มันหักค่ะทุกคนจ๋า ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
ดินมันกรอบอย่างเงี้ย
ฮะ
ดินมันกรอบ
<laughs> ดินมันกรอบ มันก็เลยหักง่าย โอ้ยหนอดินมันกรอบ
เลิกลอย
<laughs> มันเลยพลอยโอ้พลอยแปลว่าแปลว่ามันมันมันแปลว่าอะไรพลอยแปลว่ามันมันอ่อนมันนุ่ม
ควายอ่ะ
เออ มันพลอยอ่ะมันพลอยพลอยอ่ะ
ต้อง ต้องไปถามไอ้ พี่น้องกัมพูชา
เอาดิ
จำเรียบสู้ จำจำเรียบสู้อะไร
เอาใหม่ที่ฝาอะไรนะ
จำเรียบสู้
จะแปลสู้
จะมาหัวเราะ
แปลว่าอะไร
เอา ก็ก็ว่าสวัสดีทำไมเอาบองปูนึกจำเรียบสู้กำลังไอ้ กำลังไอ้ เออ กำลังดู
ไอ้เหี้ย
ไป
ฮะ เฮ้ยป๋าเก่งนะเนี่ย
เอา
ฮะ
เอาก็เขมรใกล้ๆกันพี่น้องกัน
<laughs> บ้านไก่เลื่อนเคียงไป
เอ๊ะพี่น้องเฮาเลย
แม่นบ่
เอ๊ะ ให้เขมรตัวใหญ่กัมพูชา
ป้า เด้
น้องกัน
พี่น้องกัน แม่นยังล่ะ
จำเรียบสู้ ตกใจ จะไปบึงกันนั่นกันนี่
ให้ยังอ่ะ
อ๋อทำไมเอาไอ้นั่นยอดวิว แกะที่ดินให้กัน พี่น้องมัน
อ๋อสลักรูด เออนั่นได้แล้ว โอ้
ก็ใส่น็อตก็น็อตขาด
บ่ได้เอามาเด้เนาะ หักค่าบ่ ห้าป่า สลักหักค่าบ่ บ่นะ
อ๋อ ไอ้ เล็กมันไป
บ่เล่ากับบ่อัน ให้กำนันเอามาให้เนาะ <laughs> ให้จวด ให้จวดเตะโตดเตะโตดอะไรจวด
ที่เราลาย ดอกขาวตรงนี้
<laughs>
เอาพิษ
ย้อนยังเกาะย้อนเราเขา โอ้ยหนอเบาบาปก็อะไร
เอาเชื่อไหมตอนทำมาปุ๊บกินปุ๊บ
ไง
ผมกินทุกวัน
แต่มันทำงานได้ทั้งวันนะ
ก็ทำอยู่
ไม่แล้วกลางคืนน่ะมันก็ลุกไปกรีดยางเมื่อ
เนี่ยเรื่องธรรมชาติตรงนั้นมันไปดิ
<laughs>
เกินชื่อผิด
บ่นั่นแน่มันก็ยังไป ยามคืนเกาะก็กรีดยางยามเว้นเกาะก็มาขับรถ
ผมว่าไงโชคดาว
ชี้ให้ขับแมคโครก็ขึ้นแมคโครให้ขับหกล้อก็หกล้อชี้รถไถก็ไปรถไถ
ก็ไปจะได้เขาดาว
โอ้ยเก่งคักน้องจวดเอ้ย
อันนั้นยังไม่จอย
<laughs> อ้วนเอาอ้วนเอา
ยอดยอดมันขึ้นมันมาถ่ายไอ้เกลือ แล้วไอ้ทางนี้
เออแล้วขี้โคลนอีกแต่ขี้โคลนมัน
ตีลงมา
ตีตีลงมานี่มันมันก็น่าจะจะไม่ลึกเท่าไหร่หรอกมั้ง แต่วันนั้นที่แกลงไปนู่นน่ะป๊าถึงถึงที่วางรองเท้าเลยเด้
ไอ้ตีลงนี่มันก็จะต่ำลงมานี่มันกว้าง รีบมันนี่
สเน่อาตื้อตื้อแล้วก็เพลเพลาะเพลเพลาะดะ
รีบไปนู่น รีบไปนู่นรีบมานู่น มันก็ไม่ ขึ้น เอาโคน
ถ้าไม่พังนะเสร็จเสร็จมุมนั้นดึง slope ฝั่งนี้เสร็จทีนี้ปานี้แกได้เริ่มตรงนี้แล้ว แกจะมาดึงตรงนี้ได้แกบอกว่าอ่ะอ่ะเพิ่งเดี๋ยวได้เอาไอ้ นี่ออกเด้อนี่ก็ว่า เอาไม้ตากผ้าเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขยับมาทางนี้เลยเขาบอกเสร็จมุมนั้นเดี๋ยวก็จะมานี่เมื่อวานอ่ะ แกบอกหนูว่างั้นแหละ
เอานู่นก่อน
ไหน เอาก็ให้จวดขุดดินไปไง
ไอ้นั่นก็คือต่อเนี่ยมันต้องตรงนี้มันขุดเนี่ยแต่งไอ้เนี่ยแต่งข้างล่างเนี่ย
เอา
เนี่ยเนี่ยแต่งแบบนี้นะ แต่งขอบล่าง
เออ
โอ้ต้องไล่ไปจากนู่นน่ะมุมนู่นมาตะวันออกไง ก็ยังว่านี่ดินไม่ลอย
โอ้เฉพาะไอ้ตรงทางขึ้นลงนั้นตั้งเท่าไหร่
ไอ้นั่นไอ้ปัญหาไม่พูดถึงไอ้ข้างล่าง นั่นน่ะไอ้ไอ้นั่นก็รอบหนึ่งมันต้องทำทางลงไป เอามุมนั่นละมา
เออ
ไอ้นั่นก็ตักวันนี้ก็ตักตักก็อีกนิดเดียว
เอ๊ะมุมนั้นก็ไว้เป็นชานพักแบบนี้ไง มุมนู้นเนี่ย เอาไว้
ไอ้มันก็ทำชานนี่แหละขุดลงไปเลย
ก็ทำชานแบบนี้แล้วก็เพาะ
เออก็แต่งขอบไอ้ตัวนั้นไม่ได้ขึ้นไปแล้วนู่นน่ะข้างบนก็ได้ขึ้น
ขึ้นมาอีก เออนั่นเอง
แค่นั้น ถึง แต่งเลยเนี่ยแต่งสโลปข้างล่างนี่แหละสามเมตร สามสิบนี่
แต่ก็ว่าสามเมตรสามสิบมันได้แล้วไอ้ความลึกลงไปอ่ะ
ตีโคลนนั่นลงไป
อืม
วันนั้นก็เหยียบมันเหยียบมาเหยียบมาเหยียบไปเหยียบไปเหยียบมา
หรือเป็นเพราะเราใส่ก้อนใหญ่รอบเดียวเลยป่ะไอ้ตรงไอ้ตรงนี้นะที่เราเทไปหาตรงต้นไม้นี่นะ ไม่รอบนั้นเรายังไม่ได้ใส่ใส่ไปทีละชั้นทีละเราเทอัดกองมาทีละกองไม่ใช่นี้
เป็นนี่มัน ลาก ลากดินแดง
สุดๆเลย อืม บดอัดทีละชั้นแล้วกันค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้เป็นชั้นอันนี้ก็ได้ทีละ สามสิบสี่สิบเซนก็ อัด ทำไมโครย่ำ รอบนี้ก็ขอให้อยู่แล้วกัน โอ้ย เพลียใจจังเลยทุกคนเอ้ย สู้กันต่อไปค่ะ ระยะทางเกือบจะสั้นแล้ว ก็ยาวออกไปอีกแล้วค่ะ อืม ปัญหาอุปสรรคมีไว้แก้ไขจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ งานณจุดนี้ก็เดี๋ยวจะเพิ่งจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมตอนที่ใกล้ๆแล้วเสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ